สวัสดีครับเพจขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศครับวันนี้ผมพามาดู ที่ติดถนนเส้นแก้งคร้อโคกกุงนะครับออกมาจากแก้งคร้อ แค่หนึ่งกิโลเมตรครับเลย อบตช่องสามหมอมาเนี่ยครับตรงนิ้วผมชี้เนี่ย ทางเลี้ยวขวาเข้าไปนี่ก็คือทางเข้าไปที่บ้านเซียมป่าหม้อ ครับ ติดถนนเส้นนี้เลย ด้านหน้าติดถนน เป็นร้านปะยาง เนื้อที่สามงานนะครับถมไว้เรียบร้อยแล้ว มี หม้อแปลงใหญ่นะครับแกติดตอนนั้นเนี่ยสองแสนแปดครับเพราะว่าเพื่อใช้ไฟแรงสูง เพื่อทำงาน นะครับ อขอโทษไอ้แสงมันย้อนนะครับเดี๋ยวภาพถ่ายทางอากาศแล้วก็รูปโฉนดเดี๋ยวผมแปะไว้ในวิดีโอ นะครับ นะครับเป็น เอ่อเป็นอาคารสามห้องครับสามช่องอย่างนี้เลย กว้าง สิบสองเมตร ลึกไปสิบหกเมตรครับ เนื้อที่ทั้งหมดสามงาน นะครับติดถนนเส้นไปโคกกุง ด้านหน้าหันหน้าไปทางทิศเหนือ ไม่มีแดด นะครับ ร่มทั้งทั้งปี นะครับพี่เจ้าของ อ่า ร้านซ่อม ปะยาง แล้วก็ อุปกรณ์ทุกอย่าง พี่แกจะยกให้ทั้งหมดแม่นว่าพี่
แม่นครับยกให้เบิด
นะครับ เดี๋ยวเข้าร่ม
อุปกรณ์ร้านยางยกให้หมด
นะครับอุปกรณ์ทั้งหมดแกจะยกให้ทั้งหมดเลยเพราะว่า แกจะขายเพื่อไปอยู่ ที่อื่น พา ครอบครัวไปอยู่ที่อื่นแกจะขายยกให้ทั้งหมดทั้งอาคารแล้วก็ สิ่งปลูกสร้างแล้วก็มี อุปกรณ์ ก็คือซ่อมรถปะยางนี่คือได้หมดแม่นว่า
แม่นครับ
ซ่อมปะยางได้เบิดเลยแล้วก็มีลูกค้าแล่นผ่านตลอด
ลูกค้าประจำ
แต่ว่าเอาเว้าแบบตรงๆกันคือเราสิขายเพื่อสิไป สร้างครอบครัวใหม่เนาะเอาเว้า
แม่น
บ่ตั๋วกันดอกเออ
ครับเฮ็ดครอบครัวใหม่
ไปสร้างครอบครัวใหม่เรื่อง
แต่ก็อยากเปลี่ยนอาชีพไหม
จริงเปลี่ยนอาชีพใหม่ ถ้าผู้ใดมาซื้อ เราก็สิยกอันนี้ให้ถ้าบ่เอาก็แล้วแต่สิเอาไปขาย
แล้วแต่
ได้เนาะ
แล้วปัญหาของเพิ่น
เออ
ครับปัญหาของ
ซื้อแล้วเรายกให้ถ้าบ่เอาก็เอาไปขายถ้าเอาก็เก็บไว้เรายกให้เลยเราบ่อยากเฮ็ดอันนี้แล้ว เราอยากเฮ็ดอาชีพใหม่ ส่วนที่แปลงนี้ก็คือติดถนนสองด้านงามอยู่ครับด้านหนึ่งก็คือติดทางเข้าบ้านเสียม อีกด้านหนึ่งก็คือติดถนนเส้นแก้งคร้อไปโคกกุง ขึ้นถึงเขานี่นะครับสามงาน ผมก็อยากได้อยู่แต่ว่าเงินเบิดแล้ว เงินเหลือหน่อยแล้วคันแม่นเราบอกก่อนหน้านี้สิได้ซื้อกันอยู่ แต่ว่าก็ผู้ใดอยากได้ ราคาเท่าใดอ้าย
ล้านเก้าแสน
หนึ่งล้านเก้าแสนบาท
ครับผม
ผู้ใดอยากได้หนึ่งล้านเก้าแสนบาทค่าโอนคนละครึ่ง
ครับ
ค่าโอนคนละครึ่งค่าโอนก็บ่แพงดอกครับประมาณ หกเจ็ดหมื่นนี่แหละครับประมาณนี้ก็โอนคนละครึ่งก็สิประมาณ คนละสามหมื่นกว่า โอนช่วยกัน ครับ ถ้าผู้ใดอยากได้ เดี๋ยวภาพถ่ายทางอากาศและรูปโฉนดเดี๋ยวผมสิลงไว้ในวิดีโอ YouTube ด้วยครับ ถามว่าที่งามบ่สำหรับผมผมก็ว่างามอยู่เพราะว่าด้านหน้านี่มันกว้างประมาณ ยี่สิบ ประมาณยี่สิบห้าเมตรได้เนาะ
ประมาณนะ
ประมาณเกือบสามสิบเมตรครับด้านหน้านะครับกว้างสามสิบเมตรพูนครับไปฮอดพูนเลย
กว้าง
แล้วก็ตัดไปทางนี้
โอ้ประมาณสี่สิบเมตรเนี่ย
สี่สิบเมตรแม่นบ่
ถ้าจำไม่ผิดนะ
อ่าครับแล้วก็
มันสามสิบแปดหรือสี่สิบ
ฝั่งฝั่งพุ่นก็คือติดถนนเส้นไปเข้าบ้านเสียมนะครับติดถนนสองฝั่ง สามารถเฮ็ดโอ้ เฮ็ดมินิมาร์ทเฮ็ดหยังได้เลยล่ะอนาคตเนาะแม่นว่าถ้าเป็นเป็นบ้านเป็นเมืองออกมาทางนี้
ครับ ใช่ด้วยก็ขายปุ๋ยเพราะว่า
ผมก็
อยู่นี่เป็นมีแต่เกษตร
เนาะขายปุ๋ยร้านขายปุ๋ยร้านขายวัสดุก่อสร้างร้านขายปุ๋ยละไป
ล้วนเลย ครับ
ก็ดีหรือเป็นมินิมาร์ทเป็นหยังก็ว่ากันไป
ครับ
คนที่สิซื้อเนาะ
เพราะว่าคนก็ออกมาอยู่หลายแล้ว
แนวทาง แนวทางที่สิซื้อ ถามว่าผมก็อยากได้อยู่แต่ว่าเงินมันร่อยหรอแล้ว ก็สิขายให้เลานั่นแหละครับราคาเราเว้าเลยบ่ได้บวกเพิ่มบ่ได้อิหยังทั้งสิ้น เราบอกมาก็คือ เท่าใดอ้ายราคาที่สิขายกันแท้ๆล้านเก้าแสน
ล้านเก้าแสนเออว่าเป็นล้านล้านเก้าแสน
ล้านเก้าแสน
ครับ
แล้วก็ค่าโอนคนละครึ่ง
ครับ
ติดต่อมาก็ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์หรือเข้ามาหาเรา อยู่ร้านนี้เลยก็ได้ครับถ้าเห็นใน YouTube หรือในเพจ มาคุยกับเรา จบกันแท้ๆก็มาคุยกันเลย บ่ยาก นะครับ รถแล่นผ่านเบิดมื้อยังคืน รถแล่นผ่านเนี่ยเบิดมื้อยังคืนครับถนนเส้นนี้อนาคตมันก็เป็นสี่เลนต่อจาก สามแยกไฟแดงมานั่นแหละครับ โอเคครับเดี๋ยวผมลงเป็นวิดีโอในช่อง YouTube ขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศ ก็จะมีรูปภาพทางอากาศและก็รูปโฉนดแปะไว้ให้ในวิดีโอนะครับ ส่วนรายละเอียด ต่างๆก็โทรหาผม ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์ หรือมาคุยกับเราได้เลยบ่ยากบ้านๆอยากขาย แบ่งกันซะไป แบ่งทรัพย์สินกันเนาะเว้าตรงๆ กับอ่าครอบครัวเก่าเราสิไปสร้างครอบครัวใหม่เว้าตรงๆกันโลดโอเคขอบคุณครับ